พี่ก็ปอน
ตีเลย ตีมัน ถ้ามันไม่ตอบตีเลย ถามก่อนเฮ้ย ตีพี่วะตีพี่วะ
ไอบายพี่ไอโบไอเบ ไอบายพี่ไอโบไอเบโบไอบายพี่ไอโบไอเบ
ไปฟ้องมาเก็บของกันรอพี่แรมสั่งของก่อน
เอาหน่อยฮะ
ต้องเงยหน้าด้วยต้องเงยหน้าด้วย
เรารออะไรอ่ะ
รอของไง
พี่ฟองรอรับยานที่มันกำลังจะมาพี่เออยานมันจะมาส่งของเราต้องรับของให้ได้ต้องรับยานให้ได้
เดี๋ยวพี่แรม
ตรงไหน
จะบ้าเหรอมันต้องลงมาจอดก่อนเดี๋ยวรอพี่แรมสั่งก่อนพี่แรมกำลังสั่ง
ตรงแถวแถวนี้แหละ แถวแถวนี้แหละ นั่นนะรับพี่ฟองรับให้ได้นะพี่ฟอง
โดนหัว
เนี่ยแล้วก็หาเรื่องเสียตังค์
เขาบอกไว้รอให้ยานมาจอดค่อยเก็บไม่ใช่ว่ารอตรงยาน
เข้าเลย
แล้วตายแบบ <laughs> ตายแบบแอะเลยอ่ะ
ไอ้ลุง
<laughs>
ไอ้บอกให้ไปรับนะ ไม่ต้องนับถือมาแล้วไอ้คนอย่างเงี้ย
ชี้ด้วยชี้ด้วยชี้หน้าด้วย
จะแผะเลย
ดังแพ้เลยเหรอ
ชี้หน้าด้วยไอ้เขียวไอ้เขียว
เออ
เขาปวดหัวตอนนี้เขาปวดหัวเลยเนี่ยโอ้ย
ไหนอยู่ไหนลุงมันอยู่ไหน
เดี๋ยวชี้หน้าเลยพี่ป้อง
ลุงมันอยู่ไหนนี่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 
นี่นี่เขียวเขียวนี่เขียวเขียว
เอาละเราเรา
โอ้ย
เออ
จะแต่งตั้งให้
เออทำไมทำตัวอย่างเงี้ย
อ่าเดี๋ยวฟังกัปตันก่อนฟังกัปตันก่อน
เราจะแต่งตั้งให้เอเจนซี่นะฮะเป็นผู้นำผู้นำหมู่นะฮะเอเจนซี่ต้องพกวอกกี้ทอกกี้กันไว้ด้วยนะครับผม
อ่ะ ให้พี่ฟองให้พี่ฟองถือดีกว่า
เออได้ได้ได้
หรือหรือว่าให้ผมถืออ่ะพี่ฟองใช้ไฟฉายนะ
ได้ได้
อ่ะเดี๋ยวพี่พี่นำ
อ่า
เดี๋ยวพี่ชี้เรดาร์
นี่ลูกเก็บไฟฉายไม่ได้อะเอามือลงยังไงอะ
ก็เก็บ เก็บมือก่อนดิ
เออเก็บยังไงอะ
เก็บมือก่อนเก็บกล้วยก่อน
เอาเก็บยังไงอะ
เดินเดินนี่เดินนี่เดินนี่
อ๋อ
เอาไปฉายไปไหนไปไป
ไปดาวไหนได้วันนี้ดูกัน
ฮัลโหลโลโล
ไฟฉายไฟฉายครับไฟฉาย
โอเคดาวสองดาวสอง
เอาพัวด้วยครับพัวพัวพัวกับไฟฉาย
พี่ฟองมีค่านะเมื่อกี้มีค่าตั้งห้าบาท เป็นคนมีค่า
ทำไมขายได้หรอ
เออแล้วก็ทุกคนทุกคนถือพลั่วกันไว้เลยนะฮะจะได้ช่วยกันตีฮะ
กล้องอะ
ตีกันเองเหรอ
ตีเหรอพี่
อย่าตี วงเล็บวงเล็บอย่าตีกันเองฮะ
ผมมันจะโดนกันเองนะ ไม่จะโดนกันเองนะถือพูดเยอะ
ทางมันก็ไม่ได้ใหญ่นะปุกปักปุกปักกันเลยนะ
ลองบ้างนะ
เออตีตีแค่สองคนก็พอแล้ว ไปครับ
เอายัง
<laughs> มาหนีมาหนี
โกโก้
แต่พี่ก้องลองพูดวอกกี้ทอกกี้คนอื่นจะได้ยินไหม
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล check sound check sound
ไหนไหน ลงไป
เช็คเช็คเช็ค
นี่ไหม
เช็คเช็คเช็ค
มันยังใกล้พี่ดำเอ้ยได้ยินได้ยินได้ยิน
วอหนึ่งเรียกวอสองวอหนึ่งเรียกวอสอง
มันดีเลยไหม
นี่ตอนนั้นมันไม่ดูดอ่ะ
วอเอเอซาเราเปลี่ยน
สภาพอากาศวันนี้ดีมาก
วายเอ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  เอาพี่ไม่เล่นวายเอเออะ
<laughs>
สภาพอากาศดีมากวันนี้
วายเอหน่อยเร็ว
ไป
ถ้าพี่ตายหนู
วายเอพี่วายเอ
ถ้าพี่ตายหนูรับช่วงต่อนะหยิบหยิบวิทยุแล้วคุยกับพี่แรมต่อเลยนะ
แล้วคุยยังไงอ่ะ
อีกซ้าย
ก็ก็กดคลิกซ้ายแต่ต้องเปิดก่อนกด คิว เปิดก่อนคลิกซ้ายมันจะเอาวิทยุมาจู่ปาก
อัลฟาหนึ่งอัลฟาหนึ่งดูแลลูกทีมด้วย
เออ เออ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 
เอ่อลูกทีมตกลงไปหนึ่งคน
ลูกทีมปวดเยี่ยวเลยค่ะ
มีลูกทีมหนึ่งคนกำลังปวดเยี่ยวเข้าห้องน้ำ
อา
เอ้าหายไปไหนพวก่
มีถุงก๊อกแก๊สไหมคะ
อัลฟาไข่ ของเยอะมากถ้าถ้าเข้าไปไม่มีของค่อยมาอุ้ยลองป้อมปืน
ลองพบปืนมาร์ค
เข้าไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามีป้อมปืนแล้วก็มีตัวอะไรไม่รู้สองตัว
เอ๊ะ ได้ยินกัน
ใครวะน่ะ
เขาไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามีป้อมปืนแล้วก็มีตัวอะไรไม่รู้สองตัว
มีตัวอะไรไม่รู้ซ้ายมือระวังด้วยซ้ายมือซ้ายมือ
ไอ้เจ๊หยอ
ซ้ายมือมีตัวอะไรก็ไม่รู้
ซ้ายมือเลยสองตัว
ซ้ายมือเป็นปีเตอร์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  เอาเปิดพี่ก้อง
ตรงได้ตรงได้ตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลยตรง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 
ตรงมาตรงมาฟองตรงมาเร็ว
มีตัวอะไรไม่รู้ซ้ายมือนะที่เนี่ยสองตัวเลยนะ
อันแล้ว แป๊บนึงผมมี quest ต่อ
ไอ้
ผมมี quest ต้อมล่อ
เปิดประตูให้หน่อยเปิดประตูให้หน่อยอัลฟาเรียกบราโวอัลฟาเรียกบราโวเปิดประตูให้แน่
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เอาอัลฟากุลุด
โดนขัง โดนขัง ไม
อัลฟา disconnect
่
บราโว disconnect ไปแล้ว
โอเปอเรเตอร์
โอเปอเรเตอร์ disconnect แล้วโดนขังข้างใน
โดนสอนแจ้งเรา ระบบโดนขังอยู่ในนี
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูให้เดี๋ยวไป้ดูให้เดี๋ยวไปดูให้
เอ ว
โอ้ยเหี้ย
ปีเตอร์ปีเตอร์อย่าเราพวกเดียวกัน เราให้นาย
เดินเดินดิเดินดิเดินดิ
เราให้นายมันเอาไปแล้ว
ไม่ให้อะไรเนี่ย
ให้วอกกี้ทอกกี้เหรอ
มันเอา เอาพี่ฟองอยู่ไหน
เสียงใครอ่ะ นี่ไงดูอยู่นี่
มัน พี่ให้วอกกี้ทอกกี้มันไปอ่ะมันจะได้ไม่ทำร้ายเรา เราจะเอาคืนไหมอ่ะ ไม่เอาคืนเหรอ
อ่ะ
Operator disconnect ไปแล้วอ่ะมันไปไม่ได้นะทางนั้นน่ะมันมันมันล็อกปะ
ใช่มันตาม ไอ้มาร์คโดนขังอยู่ข้างในอ่ะ
อะไรพี่เจ หวนไหมพี่ฟองหวนไหม หวนได้นะหนูเยอะหนูหนูหนู นับสามนะ
แต่ป้ายมันบังทางเวลาเห็นป้าย
หนึ่ง สอง สาม อุ๊ย มันตายแล้ว โอเคเก่งมาก เราฆ่ามันแล้วทำไง
พี่โดนไหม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 
พี่ฟองปอมปืนเข้ามาแล้ว อะไรวะจู่ๆมันก็ทำงาน เมื่อกี้มันยังเงียบอยู่เลย มันบั๊กก่อ เฮ้ยจะไม่จะ เรากลับดีกว่าเราเปลี่ยนทางเข้าดีกว่าไหม ต้องไปทางนู้นน่ะ แต่ตัวพี่แดงแล้วอ่ะ
พี่โดนอะไรอ่ะ
อ่ะโดน
อะ
โดนอะไรก็ไม่รู้หวดตุ๊บทีนึง ทางนี้ เออ โอเปอเรเตอร์กูบินไปแล้วอุ้ยของเต็มเลยเนี่ยเรามาช่วยกันขนของดีกว่า
นั่นใครอ่ะนั่นใครอ่ะของตัวตัวจริงเปล่า
ถามดิเช็คเช็คเช็ค
เฮ้ยข้างล่างใครอ่ะ
เออเออ ขาหัก
ข้างล่างใคร ถ้าคนจริงได้ทำหัวไปคะ พี่ก็ปอน
ตีเลย
อ้า
ตีมัน ถ้ามันไม่ตอบตีเลย ถามก่อนเฮ้ย ตีพี่วะตีพี่วะ
อ้าว
กูตายอีก
ช่วยด้วย
ตัวจริงตัวปลอมอีกไอ้ที่เดินมาตัวจริงตัวปลอมอีก
นั่นใคร
เอ้า ศพใครอ่ะ
ลุงใครลุงใครตัวจริงหรือเปล่า
ตัวจริง ตัวจริงโว้ย อ๋อไอ้มาร์คตัวปลอม
บอกลุง ลุงไก่ตัวปลอมไอ้นี่ใครตัวปลอมเปล่า
ไอ้มาร์คตัวปลอม
อ้า อ๋อโอเคมาตัวจริง
ไปแบกคนละชิ้นพี่ฟองเอาไปชิ้นหนึ่ง
พี่พี่ก้องหนูเต็มแล้วอ่ะดิ
ทิ้งชิ้นเล็กมาทิ้งชิ้นเล็กมา ทิ้งชิ้นเล็กมาเออแล้วก็หยิบชิ้นใหญ่ไป
อ่ะ อ่ะ พี่ก้องตายแล้วอ่ะ
โอเปอเรเตอร์ตาย
ฟอง ฟองฟาดพี่ก้องเองล่ะ
กูก็อุตส่าห์ใจดีไปช่วย กูไม่น่าช่วยเลย
หมาใกล้ออกมาแล้วนะ
ผมระวังหมา
พี่ก็ไม่รู้นะว่าเป็นตัวปลอม
หมาใกล้ออกมาแล้วนะ
แล้วอยู่บ้านฟ้าเพลินเป็นโฮ
เมื่อกี้ นึกว่าแกล้งกันเมื่อกี้นี่แหละสับสนไปหมดแล้วตอนนี้คือแบบไม่รู้ว่าตัวไหนจริงตัวไหนปลอมแล้วตอนนี้มีมิกมาเนี่ย
ครบไหมครับ
เราอุตส่าห์แบบเป็นพระเอก เป็นพระเอกไปช่วย
คือว่า
ฟองทำอะไรอ่ะ
เมื่อกี้ มันมีลุงไข่ตัวปลอมเว้ยแล้วลุงไข่ก็กำลังจะมากระซวกฟองเว้ยแล้วพี่ก้องก็มาช่วยฟองก็เลยฟาดเข้าไปแล้วไม่โดนลุงไข่ตัวปลอมละโดนพี่ก้องตาย
ดักก้าอันนี้ดักก้า
เป็นท่อครับ ทุกคนฮะ ทำไมใจร้ายจังอะอุตส่าห์เข้าไปช่วยเต็มหัวเลย
พี่ หนูตั้งใจจะฟาดลุงไอ้ไอ้ลุงไข่เก๊จริงนะ
ตอนหนูกระซวกอะพี่พี่ฟาดแล้วแบบมันก็หลุดไงเออมันปล่อยหนูพอดีไงเออมันปล่อยปั๊บพี่ก็กะว่าจะฆ่ามันพี่กำลังหันมากำลังจะฟาดมันจู่ๆพี่วูบเว้ย
เจอ
พี่วูบเลย
เจอ
พี่ก็นึกว่าเป็น
ไม่คิดว่าจะตันขึ้นมา
ลุงไข่แกล้งนะเมื่อกี้พี่ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นตัวจริงเหมือนกัน
หนูก็ หนูก็คิดว่าลุงไข่แกล้งจนกระทั่งแบบกระซวกคือลุงไข่มันเชื่อถือไม่ได้ไงพี่เข้าใจไหม
พี่ก็เลยพี่ก็หมั่นไส้ว่าแบบเฮ้ยถ้าถ้ามันไม่ตอบก็ตีเลยกะแบบให้พี่บองตีพี่ลุงไข่แบบ
เออแล้วแล้วแล้วหยิบอาวุธขึ้นมาเลยตอนนั้นอะแล้วอยู่ๆก็แบบขึ้นมาแล้วแบบกระซวกเลย
แบบตายอ่ะ
Let's go
มันอ้วกใส่หน้าใช่ไหม
ใช่
อืมแล้วถ้ามันอ้วกใส่หน้าพี่ฟองพี่ฟองก็จะกลายเป็นพวกมันทีนี้
ดาวที่สี่
แต่ว่าพี่ตายอ่ะพี่ก้อง
ดาวอังคาร
อ่ะพี่ตายพี่ไม่ได้ตายเพราะอ้วกมัน
ไป
พี่ตายเพราะว่าเออ เฮ้ยดาวนี้ชิบหายละจำทางไม่ได้
เราเก็บให้ค่ามิเตอร์อย่างเงี้ย เฮ้ยมิเตอร์ดิสัก
ไปทางไหนอ่ะ
ด่านนี้ผมจำทางไม่ค่อยได้เด้อ ทางนี้อ่ะ
น่าจะทางนี้นะ
ทางนี้แหละ
ถืออะไรมาบ้างอ่ะพี่ก้อง
มอกกี้ มอกกี้กับพวกเอาไม่มีโอเปอเรเตอร์แล้วเหรอ
แล้วใครอยู่ แล้วใครอยู่อ่ะ
เดี๋ยวไปคนของกันแล้วกันรอบหนึ่ง
โอเปอเรเตอร์ตาย
ไม่เงย
สวัสดีครับ เฮ้ย เสียงอะไรแบบวึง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 ดังมาก ส่องไฟหน่อยส่องไฟหน่อย
ไปไป
เช็คยี่สิบเช็คยี่สิบตัน
อ่านวะ
เช็คสาวเช็คสาว
ตันนะ
เฮ้ยทำไมมันมันมืดจังอะ มันเป็นอะไรอะหมอกเหรอ
ก็มีของชิ้นหนึ่งตรงนี้ครับผมโอเค อันนึงนะ
พี่ก้อง
เดี๋ยวพี่มาปิดวาล์วก่อนแป๊บนึง
เราต้องเราต้องคิวเซนเซนติเจเน่นะเนี่ย
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยินแล้ว ข้างหน้าข้างหน้าของ
เราพีมีภารกิจต้องคิวเซนติเจเน่
มีของมีของหนึ่งอย่าง ตัวอะไรวะเซนติเตเน่วะพี่แรมวะ
เอ้ของไปวางกันได้ผม โอ้ที่ฟอร์มบอกไง
เดี๋ยวเปิดประตูให้ข้างหน้ามีตัวหนึ่งตัวนะตรงทางแยกข้างหน้า ขวามือ
ตัวอะไรอ่ะ ทางแยกข้างหน้าความมือ
ตัวตะขาบ
เฮ้ยตะขาบจริงด้วยพี่ฟองตีตีวางของ
เร็วตีโอ้ย
ออกแล้ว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 
อะไรอ่ะ
ตีมันดิตีมันดิตีมันดิอย่าไปตายไม่ตาย
หนูต้องวางของก่อนหนูต้องวางของก่อน
เอาหายไปไหนล่ะ
บนหัวบนหัว หนูถ้าถ้าฉุกเฉินหนูต้องวางของไม่งั้นหนูวิ่งช้านะ
ไม่มีของเลย
อ่ะนะตีนะพี่แรมนะ
เฮ้ยสวย ไม่ใช่ตัวนี้ว่ะภารกิจจะไม่สำเร็จว่ะ
พี่ฟองถ้าตัวอะไรมาอย่าถือ
รอดกันไหมรอดกันไหม
รอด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 
เอาของไปวางก่อนก็ได้มั้ง
เออเอาของไปข้างหน้าก่อนดีกว่า นำทางไปทางออกหน่อยผมจำทางออกกันไม่ได้
เออเอาของไปวางก่อนไป เนี่ยตรงไปเนี่ยตรงไป เนี่ยซ้ายมือนะซ้ายมือซ้ายมือใช่ปะ
เออซ้ายมือนี่ เฮ้ยตัน
เฮียตันด้วยว่ะนี่ซ้ายนี่ซ้ายนี่ซ้ายนี่
ห้องข้างหลังเมื่อกี้ทางยาวๆอ่ะมีของเต็มเลย
ห้องข้างหลังเมื่อกี้ทางยาวๆ พี่ฟองเอาไปวางไว้ก่อนก็ได้
ผม ผมแดงแล้ววะ
ออกแล้ว
กลับไหมล่ะ
โดนทียังแดงเลยวะอะไรวะ
เหรอ
เอาของมาวางไว้เฉยๆ
อ๋อโอเค
ไปต่อแล้วพี่ฟองฮึบไหมพร้อมไหม ทำไมเขาเงียบจังวะ
ไป
พี่หนูปวดเยี่ยวมากเลยถ้าเกิดว่าหนูตกใจแล้วฉี่แตกทำไง
เอ่อทิชชู่เปียกมีอยู่
<laughs> มีชุดปลดยาไม่ต้องห่วง
ผ้าอ้อมมาผ้าอ้อมมาพร้อม
ตรงไปตรงไป
โอเคโอเค พี่ฟอร์มต้องอยู่ข้างหน้านะเดี๋ยวโดนเซ็ตหยอก
สุดทางเดินเลี้ยวซ้าย เอ๊ะเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
สุดทาง สุดทางเดินเลี้ยวขวาเอาไปไหนแล้ว
โอเคนำเลยนำเลย
ตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆถูกแล้วถูกแล้ว
ถูก ถูกไหมถูกไหม ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ตรงไป
มีระเบิดนะ
ตรงไปอีก
<laughs> โอ้ระเบิดสองอัน
ทางไหนต่อ
เลี้ยวซ้าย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  มีของอยู่แถว
อ๋อมีของนี่ไง มีอีกไหมมีอีกไหม
โอ้ของชิ้นใหญ่ว่ะ
มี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  นั่นแหละข้างหน้าตรงไปเลย มันอยู่อีกฝั่ง กระโดดได้ป้าตรง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีอะไรเลยมีแต่ทางขึ้น
ห้องเข้าย้อนกลับไปเมื่อกี้ห้องเมื่อกี้
เฮ้ยตัวนี้ก็มี
พี่มีของพี่แรม
มีของมีของ
โอเคครับผม
มีมอนด้วย
มีอีกไหม เหมือนแถวนี้ใกล้ๆทางออกเลยนะเนี่ย
เอ่อกลับหลังฮานกลับหลังฮาน
แถวนี้ใกล้ๆทางออกปะวะ
ไม่รู้อ่ะ
เหมือนใกล้ๆทางออกนะ
มองไม่เห็นนะ
ตรงไปตรงไป
ตันละไม่มี
ส่องส่องให้หน่อยพี่ฟองมองไม่เห็นเออ พี่เจ พี่เจไงต่อ
ตรงได้ตรง ตรงได้ปะ
ตัน ตันตันตัน
อ่าทางตันทางตันตันแล้วตันแล้ว
มองไม่เห็นเอาพี่แรมไปไหนแล้ววะพี่แรม พี่แรม มึงใคร
มาแล้วมาแล้ว
ตกใจเนี่ย
พี่แรมตัวจริงเปล่า
ตันแล้ว
ตัวจริงตัวจริงตัวจริง
ตัวจริงตัวจริง
ข้างล่างมีห้องอีกป่ะ
ของเราเยอะแล้วเราไปก่อนไป
ข้างล่างไปได้
กลับก่อนก็ได้นะของเยอะเลย
เออเมื่อกี้กูเห็นแล้ว
นี่นี่นี่อันนี้อะไรเนี่ยกุญแจ เห็นแล้ว
เรากลับไปก่อนไหม
อ่ะพี่เจนำทางกลับหน่อย
ขึ้นบันไดมา
มันกลับทางไหนอ่ะ
เราเรา
ผ่าน เอฟ เก้า ไป
ผ่าน เอฟเก้า
ทางนี้ปะ มันใกล้ๆทางออกนะ
ไปตรงไป
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยพี่แรม
ตัวเอง
อ้าว
ไอ้เหี้ยโลกโลกวิ่งไปโดนระเบิด
ไอ้เคียมันมีระเบิดด้วยเหรอตรงเนี้ย
มาก็ตุยนะ
เหลือพี่ฟองอีกแล้ว
ไอ้เฮียมันมีระเบิดด้วยเหรอ
แล้ว
พี่ฟองหยิบฟองกินตะกี้เหรอ
มันคุยยังไงอะ
ร้อนแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล
เหลือสงสาร
เปิดก่อน
ฮัลโหลฮัลโหล
เปิดก่อนกดคิวเปิด
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินป่ะพอ
พี่เจได้ยินไหมมันต้องกดยังไงมันกดใช้ยังไง
มึงก็ใช้อยู่เนี่ย
กดอย่างนั้นแหละถูกแล้ว
ใช้อยู่เนี่ย
มึงก็ใช้อยู่เนี่ย
ทำยังไงอะ มีใครรอดอยู่บ้างอะตอนนี้
พี่เจเงียบว่ะ
ถ้าจะคุยต้องไปปิดหลังประตูก่อน
ไม่มันยังไม่เปิดนะจอหน้าจอไม่เปิดนะวอกกี้
ถ้าจะคุยต้องไปปิดหลังประตูแบบนี้ก่อน
ตรงนี้ก็มีหมาไอ้ตรงนี้ก็อยู่คนเดียว
กี้อ่ะ
โอ้
มามา
สงสาร
มีใครอยู่บ้าง
มีหมาอยู่แถวยาน
คอนเทนต์นี่อะ
แล้วแล้วเอาของมายังไงอะ
วาบกลับวาบกลับสิวาบกลับสิ ของเต็มเลยโอ้โหเสียดาย
อย่างเยอะ
สงสาร
เออนั่นอะ ห้องเข้าย้อนเข้าไปเมื่อกี้ห้องเมื่อกี้
ของบ้าง
เงียบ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 หมา เดี๋ยวนี่จะออกไปเอาของนะถ้าประตูเปิดก็ไปปิดนะและเงียบกันนะ
เคเค
แอบแอบ
มีเอฟด้วย
คอยดูลงไป
เขาไม่ปิดประตูกันอะ
มัน
ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ติดต้นไม้กูเดินไม่ได้
ลุงไข่ตายเหลือสองสาวเขารู้ยังว่าลุงไข่ตาย
เอ้ยแล้วสองคนนี้ยังไม่รู้เลยว่าลุงตาย โหวตโหวตโหวตออกยานเลยโหวตออกยานเลย
หมดยังไงวะ
สภาพ
น่าจะรู้แล้วล่ะ
เออ
แม่เอ้ยกูจะไปเอาฟิวซะหน่อย
เออ
หมาขัดลาบ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นมาพี่แรมวะ
เขาตายกันหมดเลย
มองไม่เห็นโดนโดนตะขาบซวบหัวแล้วก็
ตายกันหมดเลย
ไปเหยียบระเบิด
แล้วจอร์จฟิลคือพี่ฟองเหลือคนเดียว
เหี้ยแม่งเอ้ย
มันมีระเบิดด้วยเหรอตรงนั้น
อ้าว แล้วลุงไข่จะไปเอาของไม่ใช่เหรอ
เขาตายกันหมดเลย ตายไงเมื่อกี้
เอ้า จะไปเอาของแล้วจะไปตาย
โดนเด้งไปน่ะ
เออ
เออไอหมาขัดลาบไอเวร
เดี๋ยวช็อตช็อตพี่ก้องกับพี่เลตันนี่โคตรอะ
ของเต็มเลย
จู่ๆกูยืนอยู่กูยืนดิ
หมามันขัดลาบโอ้ย
ใครใคร
ตูมเลย
ตอนแรกตอนแรกแลปตันรอดแล้วไม่ใช่เหรอ
เหยียบระเบิด
ขำขำหนักมาก
เหี้ย
หมดแล้ว ไปฉายหมดแล้ว
โอ้แล้วของของอย่างเยอะเลยตรงนั้นน่ะ
เสียดายมากเลยอะ
ใช่ของยังเยอะเลยตรงนั้นอ่ะ
เออ แล้วฟองก็กลับไม่ได้ด้วย
ตูมเดียวเสียวทั้งยาน
หมามาพอดีเลย
ถ้าหนูไปด้วยจะหากว่านี้
การนี้ไปเหมือนกัน
ทางไหนทางนี้ทางนี้
ไหนอะ
ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ นี่ ทางนี้มาเร็วต้องการไฟฉาย
สู้ๆค่ะ
ตีเดิม
เราจะไม่เข้าลึกแล้วกันนะรอบนี้ไอ้เฮ้ยแม่ง
ชาร์จชาร์จวอกกี้ทอกกี้ยัง
ไม่มีไม้อะตอนเนี้ย
อ่ามันวอกกี้ทอกกี้อันใหม่แล้วอันเนี้ยอันเก่าไปละสับสูญไปละ เออเข้า
ไม่มีไม้นะครับผม
เข้าตื้นๆพอ
แล้วถ้าเกิดเราไม่มีไม้แล้วถ้าเพื่อนเราโดนเราจะทำยังไง
ได้เต็มหมอ
<laughs> ถ้าอยู่ถ้าอยู่ลึกๆก็บายบาย
พี่เจ้ทางไหน
เดินไปก่อนเดินไปก่อนยังไม่มีของ
มีให้ซ่อมวาล์วด้วย มีให้ซ่อมวาล์วด้วยจ้า โอ้ได้ใครลึกกันเนี่ยเนี่ย
อาสี่มีแล้วมีปืนมีปืนมีป้อมปืน
พี่ป๊อปเปิดระวังใครอ่ะ ตรงไหนหน้าหน้าเนี่ย
ไม่มีของไปทางอื่นเป็นไม่มีทองไม่มีของไม่มีของไปทางอื่น
โอเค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 ไม่มีของไม่มีของไปทางอื่น ไปทางนี้แล้วกัน
ไปตรงไปตรงไป
โอ้โห
ซ่อมวาล์วครับซ่อมวาล์ว
ครับ
เข้ามาหน่อยลุงมองไม่เห็น
ซ้อมแล้วครับซ้อมแล้ว
ไม่มีของมาสองหลังค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย quest ผ่าน quest ผ่านได้ได้ได้ทองป่ะได้ทองป่ะ
ฮะ ที่พื้นนะถ้ามันมีต้องมีที่พื้นป่ะ อ้าวไหนวะ
quest ผ่านแล้วอ่ะ
ไม่มีใช่ไหมพี่เจของอ่ะ
ไม่ได้นะ
แต่ quest ผ่านแล้วอ่ะ
เมื่อเมื่อกี้ใครเดินมามีของออก
ทางนู้นทางออกทางนู้นทางออกประตูหนีไฟ
ลุงเมื่อกี้เดินมามีของไหมอ่ะ ของ
ไม่เห็นนะก็ก็หมุนแล้วก็ไม่ได้ไม่เห็นได้อะไรอ่ะ
ตรงไหนตรงนี้เหรอทางนี้เหรอ
ใช่ทางนั้นนะ
มีของเหรอยังเหลือเหรอ
ไหน มีไหม
ไม่มีอะไรเลย
เอา
ไม่มี
เอาออกไปหมดแล้วออกไปประตูหนีไฟหมดแล้วห้องนี้หมดแล้วของไม่มีแล้ว
ไม่มี ทางอื่นอะไรเขาออกไปหมดแล้ว
ของไม่กี่ชิ้นแล้วตอนเนี้ย
ถ้าตรงไปอ่ะได้ป่ะมีป่ะ
ประตูหนีไฟ สี่ชิ้น
มีอีกห้องหนึ่งไหมตรงไปเมื่อกี้
เอาทำไปก่อน
ตรงนี้มีของไหมทางนี้มีของไหม
ตรงไปตรงไปก่อนตรงไปก่อน
มองไม่เห็นหน้าไฟฉายสองกันนะ
ยังไม่เจอของเลย
โอ
กระโดดข้ามมีของชิ้น
กระโดดข้ามมีของชิ้นหนึ่งพี่ฟองสองให้หน่อยนะ
น่าจะอยู่หลังประตู
แบบ มีของนิดนึง
โอเคมันลึกแล้วว่ะ เฮ้ย เสียว
เลี้ยวขวา เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายแล้ว นั่นแหละตรง ซ้ายทีนึง มีบันได มีของ
ไหนวะ
ลุงแกไปแล้ว
ของอยู่ข้างล่างนี่ อ่ะ
ไปเดิน ตื่นเต้นไหมพี่ฟอง
หนูเยี่ยวจะแตกอ่ะ
โล่งเลย
งั้นเดี๋ยวออก
มีของใช่ไหมข้างหน้า
มี
เดี๋ยวออกเดี๋ยวพี่ฟองไปเข้าห้องน้ำก่อนก็ได้ น้ำต่อเลยน้ำต่อเลย
เอ่อแถวนั้นไม่มีแล้ว
น้ำออกเลยก็ได้นะพี่เจของเยอะมาก พี่ฟองอยู่ไหนวะ
ยังไม่เจอทางออกเลย
เอาพี่ฟองอยู่ไหนวะ
นี่ไง
ตันตันตันไม่มีอะไรละ
ตาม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 กลับทางเดิม
เรามาทางไหนวะทางนี้เหรอ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอเปอเรเตอร์ครับมีคนปวดห้องน้ำครับ ลงไหมลงไหมใช่ลงปะวะ ไม่ได้ลงใช่ไหม
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ตรงไปตรงไป ขวาขวามือขวามือขวาอีกขวาอีก
ไปอีกขวาอีกนี่นี่แถวๆนี้ไหม สักรูหนึ่ง
บันได ตรงไหนวะ ข้างหน้าข้างหน้า ตรงไปตรงไปตรงไป
อันนี้ตัน
รูนี้ไหม
เจอประตูแล้ว
อ๋อเจอแล้วพี่วังไปกลับกัน อันนี้ทางนี้
บอกคนอื่นด้วยจะถอดฟิวส์แล้วนะบอกคนอื่นด้วยจะถอดฟิวส์แล้ว
โอเค
เฮ้ยมีว่างสักมือไหม
มีมีมี
พี่ฟองต้องวางอันใหญ่ก่อน แล้วเก็บอันเล็ก แล้วก็สลับ
อ่าทำไมหยิบไม่ได้อ่ะ
เองดีๆอ่าโอเค ถ้ามีตัวอะไรอะกดทิ้งของเลยวิ่งนะ ไม่งั้นมันวิ่งช้า น่าจะไม่มีมั้งหมา มันยังไม่ค่ำมากพอ พอที่จะให้เธอรอ ไหวไหมเนี่ย ปวดมากไหม
ไหวพี่หนูหนูตื่นเต้นตอนเนี้ย หนูกลัว
เตรียมตัวปิดประตูเปล่า
มีหมาเหรอ
เปล่ามาจะไปเอารังผึ้ง
ย่างเข้าเดือนหก
อู้ของเยอะ พันหกแล้วเนี่ย
เออ ไปปชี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 ก่อนนะ
ดีแล้วไม่มาไม่ไปลึกเมื่อกี้
เอารังผึ้งไงเอารังผึ้งอันสุดท้าย
มากันหมดยัง
ได้ยัง
หมดแล้วไปมาร์กล่อ
เตรียมตัวออกยานนะเตรียมตัวออกยานนะ
เตรียมตัวออกยานคนหนึ่งคอยปิดประตูหลังให้คนหนึ่ง
อันนี้อันนี้คือมุมห้องน้ำเหรอหรือไง
ไปละ
มุมห้องน้ำ
ใช่
เรียบร้อย
ไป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 
โดนไททันแดกแล้ว
ปิดปิดไอ้เหี้ยไททันเกิดตรงหน้าเลยไททันเกิดตรงมันยืนเลยอ่ะ โคตรสวยอ่ะไอ้เหี้ย
<laughs>
คือไททันเกิดปุ๊บแดกไอ้มาร์คปั๊บอ่ะ
ตื่นไม่ทัน เยอะ
ได้ยินแต่เฮ้ย
ไม่คือมันมันคือมันเพิ่งเกิดมาเลยอ่ะ โคตรสวยอ่ะ
เห็น
<laughs>
คือแบบไอ้มาร์คโคตรสวยอ่ะ
จะไปเอารังผึ้งเป็นไง
เกดี
แม่งเอออะไรวะเนี่ย
ไปขายของ
กลัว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 
ขายของครับวันนี้
พี่หนูหนูสงสัยว่าทำไมอ่ากระจกหน้าหนูมันถึงเป็นลายมัวมัว
นี่ของพี่ก็มัวเหมือนกันมัวทุกคนวะมันแตก
โดน
หมดทุกคน
นี่ทำถ้าไม่ลงมอดนี่มัวกว่านี้อีกบอกเลย
โดนเล็บโดนเล็บ
มันมัวแบบมองไม่เห็นเลยเหรอหรือว่ามันมัวเฉยๆ
จะลอง
มันมัว
มัวว่ารักแถบ แม่มารักถั่ว
จังหวะโคตรโบ๊ะบะไอหมาออกไปปุ๊บหมาแดกไอไอไททันเกิด
ขายหมดไหมหรือว่าเก็บไว้
เก็บไว้ปะซื้อของเปล่าต้องซื้อของเปล่าวะ
ซื้อแหละของไม่มีเลย ไปดาวใหญ่ๆกันไหมล่ะ
ดาวใหญ่ๆจะหลงไหม
เอ๊ะ ให้ผมสลวยเลยครับผมสลวยเลยครับโอ้ผมสลวยมากเลยครับ
เปิดยังวะยังไม่เปิดใช่ปะ จะเก็บไว้หรือจะขายหมด
แล้วบอกว่าขายหมดอ่ะ
ขายให้หมดเลยก็ได้
ถ้าจะไปดาวใหญ่ก็ขายหมด
มันเพิ่งภารกิจที่สองเอง
เออ
อืม เก็บไว้แต่ก็ตายหมดอยู่ดีอ่ะ
Baby, cause you baby, cause you baby crazy, I'm crazy, why you leave me? โอ้ก็ทำให้เธอมาทำแบบนี้.